ในเรื่องของการจัดการปัญหาเฉพาะบุคคล แล้วนอกจากการปัญหาการจัดการปัญหาเฉพาะบุคคลแล้วเนี่ยนะคะ ก็ สามารถที่จะจัดการปัญหาได้มากกว่าหนึ่งปัญหาภายในหลอดเดียวด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีนวัตกรรมนะคะ การบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งยังคงความสดใหม่ของผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนผสมที่เวลาเราเปิดขวดใช้แล้วเนี่ยมันถึงจะเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มค่อนข้างจะ active อะค่ะ ก็คือสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานเท่าไหนก็ได้นะคะ เมื่อเปิดขวดแล้วนั่นคือเริ่มใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่อยู่ในท้องตลาดที่วางอยู่บน shelf อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีหรือว่าส่วนผสมอื่น ๆ ที่วางอยู่ใน shelf เราไม่รู้ว่ามัน expire ไปหรือยังนะคะ เวลาเราเอามาใช้เราก็ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพยังคงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมี Phyto Infused Water นะคะ ตัวนี้นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ pure ไม่มีสารพิษนะคะ